สวัสดีค่ะ มีเรื่องให้แฟนๆ ปลื้มปริ่มหัวใจกันแต่เช้า เมื่อได้เห็นการปรากฏตัวของลิซ่าที่สนามบิน เพื่อเดินทางมายังประเทศไทย งานนี้เรียกได้ว่าบรรยากาศเก่าๆ กลับมาอีกครั้ง กับแฟชั่นสนามบินสุดเท่ บวกความน่ารักนุบนิบที่ลิซ่าแจกหัวใจรัวๆ งานนี้สื่อชื่อดังของประเทศเกาหลีใต้อย่างนิวเซนได้มีการเก็บภาพบรรยากาศความประทับใจมาฝากแฟนๆ อย่างเต็มอิ่ม ลิซ่ามาในชุดคุมโทนขาวดำ ผมของเธอเริ่มยาวแล้วนะคะเพื่อนๆ หน้าม้าของเธอกลับมาอีกครั้ง เข้ากับผมที่ยาวประบ่า ลิซ่าน่ารักมากๆ เธอยังคงทักทายแฟนๆ และสื่อมวลชนอย่างเป็นกันเอง ซึ่งลุคสนามบินของลิซ่าในวันนี้เป็นลุคที่น่ารักแต่แฝงไปด้วยความเท่ภายในคลิปจะเห็นว่าสีหน้าและแววตาของเธอดูมีความสุขมากๆ ที่ได้พบเจอกับแฟนๆ โดยเฉพาะเมื่อเธอกำลังจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทย ชาวเน็ตแอบแซวแฟชั่นของพ่อเอดี้นะคะ ว่าละม้ายคล้ายกับการใส่เฝือกคอ ซึ่งน่าจะเป็นแฟชั่นในฤดูหนาวของ Celine หรือเปล่า อันนี้แอดไม่มั่นใจ เพราะดูจากชุดที่ทั้งแขนและขายาว แล้วยังมีคอตั้งขึ้นไปแบบนี้ น่าจะช่วยเรื่องความอบอุ่นได้ดี ในขณะที่ลิซ่ายังคงรอดทุกชุด แอดไม่อยากจะคิดว่าถ้าคนอื่นใส่ชุดนี้จะเป็นอย่างไร แต่ลิซ่าใส่แล้วน่ารักมากๆ คอยาวๆของเธอทำให้ลงตัวกับชุดนี้ บวกกับก้อนแก้มของลิซ่าที่ใครเห็นก็ต้องชมในความน่ารักนุบนิบนี้ ชาวเน็ตจับสังเกตการเดินทางของลิซ่าในครั้งนี้ ที่มีการ์ดคอยดูแลเธอ และที่สำคัญมีเมเนคู่ใจอย่างเมเนวอนแจมาคอยดูแลเธออยู่ใกล้ๆ หลังจากการประกาศต่อสัญญากลุ่มของลิซ่ากับทางค่าย YG Entertainment และถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงสัญญาใจที่ไม่มีรายละเอียดและแนวโน้มในเรื่องของระยะเวลาการต่อสัญญาที่ชัดเจน แต่ก็รู้สึกว่าลิซ่าได้รับการดูแลจากการ์ดและทีมงานของ YG โดยก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าเธอยังไม่ได้ต่อสัญญากับทางค่าย YG Entertainment ภาพและคลิปการปรากฏตัวที่สนามบินของลิซ่ายังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนๆ เมื่อเธอไม่มีทีมงานและการ์ดมาคอยดูแล แต่ในครั้งนี้เมื่อเธอมีข่าวการต่อสัญญากับทาง YG เรียบร้อยแล้ว YG Entertainment ก็ส่งการ์ดและทีมงานมาดูแลเธอทันที นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ แฟนๆ มากมายเนี่ยต่างแสดงความตื่นเต้นและดีใจ ที่ลิซ่ากำลังจะกลับมาที่ประเทศไทย โดยเฉพาะชาวเน็ตที่เมื่อเห็นคลิปสนามบินของลิซ่าที่เธอดูมีความสุข enjoy แบบสุดๆ เมื่อกำลังบินมาไทยแบบนี้ก็ต่างชื่นชมในความน่ารักของเธอ ในขณะที่แฟนๆ มากมายที่มารอพบลิซ่าที่สนามบิน ต่างมีทั้งจดหมายและของขวัญยื่นให้เธอเต็มไปหมด แต่ลิซ่าก็พยายามรับจดหมายของแฟนๆ ให้ได้มากที่สุด ท่ามกลางเสียงเรียกชื่อเธอดังสนั่นสนามบิน นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ แฟนๆ ชาวไทยก็ตื่นเต้นแบบนั่งไม่ติดกันแล้ว เมื่อรู้ว่าตามรายงานลิซ่าจะมีการมาเปิดช็อป Celine ที่ประเทศไทย ในฐานะ Global Brand Ambassador ของ Celine ซึ่งตามรายงานแจ้งว่าลิซ่าจะบินมาที่ประเทศไทย เพื่อเปิดช็อป Celine และเมื่อเสร็จสิ้นจากงานเธอจะบินต่อไปยังปารีสประเทศฝรั่งเศสทันทีสำหรับ Airport Look ในวันนี้พ่อเอดี้คงได้ยิ้มกันบ้างนะคะ เพราะว่า Celine เซใจตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยจ้า ทั้งชุดทั้งกระเป๋าสาว Celine แบบเต็มยศ ตามแบบฉบับ จี บี เอ ที่กำลังจะมาเปิดช็อป Celine แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ